C4ISR ครับพลอย มันคือระบบประสาทดิจิทัลของกองทัพ และการที่เรามีกล้ามเนื้อสุดยอด แต่ไม่มีสมองสั่งการที่ดีพอ ก็ไม่ต่างอะไรกับนักมวยหมัดหนัก แต่สายตาสั้น แถมยังหูตึงด้วย
เปิดมาก็เจ็บเลยนะคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคิดว่ากองทัพไทยเราเป็นนักมวยแบบไหนคะ หมัดหนักตาดี หรือหมัดหนักแต่ต้องคลำทาง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากอ่านมาก โอเคค่ะพี่เอก เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ไอ้เจ้า C4ISR เนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ ชื่อยังกับรหัสสายลับ
ถ้าให้พูดแบบทางการมันคือระบบการบังคับบัญชา ควบคุม สื่อสาร คอมพิวเตอร์ ข่าวกรอง เฝ้าตรวจ และลาดตระเวน แต่ถ้าให้พูดแบบที่คนฟังแล้วไม่หลับ
ขอแบบนั้นเลยค่ะ
ให้นึกภาพร่างกายเราครับพลอย Command การบังคับบัญชา คือเจตจำนงของเรา ว่าวันนี้เราจะลุกไปทำงาน Control การควบคุมคือ การสั่งการให้ขาก้าว แขนขยับ เพื่อให้ไปถึงที่ทำงานได้ Communications การสื่อสารคือ เส้นประสาทที่ส่งสัญญาณจากสมองไปที่แขนขา คอมพิวเตอร์คือสมองที่ประมวลผลทุกอย่างว่าต้องเลี้ยวซ้ายนะ ข้างหน้ามีหลุมนะ ส่วน SIR คือข่าวกรองเฝ้าตรวจ ลาดตระเวน คือตาหูจมูกของเราที่คอยรับข้อมูลว่าข้าศึกอยู่ตรงไหน มีกี่คน ถืออาวุธอะไร
อ๋อ พอเห็นภาพเลยค่ะ มันคือระบบที่ทำให้ทุกอย่างทำงานประสานกัน
ถูกต้องครับ หัวใจของมันคือการสร้างความได้เปรียบในการตัดสินใจทำให้เราเห็นก่อน รู้ก่อน ตัดสินใจก่อน และยิงก่อน ในสงครามสมัยใหม่ ใครช้ากว่าแค่เสี้ยววินาที ก็อาจจะแพ้ได้เลย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ สำคัญขนาดนี้ทำไมถึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลยล่ะคะ
เพราะมันไม่เท่ไงครับพลอย ภาพชั้นวางเซิร์ฟเวอร์ใหม่ หรือสายไฟเบอร์ออปติก มันสร้างข่าวไม่ได้เท่าภาพเรือฟริเกตลำใหม่แล่นออกจากอู่ หรือเครื่องบินรบทะยานขึ้นฟ้า การลงทุนในสมองมันไม่น่าตื่นตาตื่นใจเท่าการเบ่งกล้ามโชว์
แล้วถ้าเราไม่มีสมองที่ดีพอเนี่ย มันจะส่งผลร้ายแรงขนาดไหนคะ ในเมื่อเรามี F-35 วงเล็บในอนาคต มีเรือหลวงภูมิพลที่สุดยอดมากๆแล้วนี่นา
นั่นแหละครับคือประเด็น มันมีคำเปรียบเปรยที่เจ็บปวดมากในวงการทหาร เขาบอกว่า การซื้อเครื่องบินรบยุคที่ 5 แต่ไม่มีระบบเชื่อมข้อมูลที่ดี ก็เหมือนมีตาเหี่ยว แต่สายตาสั้น จุดแข็งที่สุดของเครื่องบินรบสมัยใหม่ ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความสามารถในการเป็น quarterback กลางอากาศที่รวบรวมข้อมูลแล้วส่งให้เพื่อนร่วมทีม แต่ถ้าไม่มีเครือข่าย มันก็เป็นแค่เครื่องบินที่บินเร็วแล้วหาตัวยากแต่โดดเดี่ยว
เหมือนซื้อ iPhone 15 Pro Max มา แต่ไม่มีซิม ไม่มี Wi-Fi แล้วแบตก็ใกล้จะหมด ทำได้แค่ใช้เป็นที่ทับกระดาษสวย
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ หรือการมีกองเรือใหญ่แต่สื่อสารกันไม่ได้ ก็เหมือนนักมวยหมัดหนักแต่ตาบอด เรือรบแต่ละลำเก่งมาก แต่ถ้าแลกเปลี่ยนข้อมูลเรดาร์กันไม่ได้ก็ไม่ต่างจากเป้านิ่งที่รอให้ศัตรูยิงทีละลำ
นึกภาพแล้วน่ากลัวนะคะ สรุปคือยุทโธปกรณ์แสนล้านของเราอาจกลายเป็นเศษเหล็กราคาแพงได้จริง ๆ ถ้าสมองหรือระบบ C4ISR ของเราไม่ทำงาน
มันคือสิ่งที่เรียกว่ากองทัพกลวงครับ คือมีเปลือกนอกดูน่าเกรงขาม แต่ข้างในกลวงโบ ไม่มีเส้นประสาทเชื่อมต่อกล้ามเนื้อเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เป็นความมั่นคงที่ลวงตา
คุณผู้ฟังเริ่มเห็นภาพความสำคัญของสมองกันหรือยังคะ แล้วคิดว่ากองทัพเราตอนเนี้ยกลวงหรือว่าแน่นคะ บอกหน่อยค่ะ อยากรู้คำถามสำคัญมาแล้วค่ะพี่เอก แล้วสถานะสมองของกองทัพไทยเราตอนเนี้ยอยู่ในระดับไหน ประถมวัย วัยรุ่น หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วคะ
ถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้มีสมองเดียว แต่เรามี 3 สมองที่พูดกันคนละภาษา แล้วพยายามจะทำงานร่วมกัน
หมายความว่ายังไงคะ
มันคือสภาวะที่เรียกว่า เครือข่ายหย่อมครับ แต่ละเหล่าทัพต่างคนต่างพัฒนาระบบของตัวเอง กองทัพบกมีระบบ C4ISR หลายระบบมากครับ ทั้ง JADDIN ASD COP ซึ่งบางระบบก็เก่า และเชื่อมต่อกันไม่ได้สมบูรณ์ทำให้เวลาจะยิงอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ยังต้องพึ่งการสั่งการด้วยเสียง ผ่านวิทยุอยู่เลยนะครับ ในยุค 5G กองทัพเรือกำลังก้าวไปสู่มาตรฐานเนโตคือ Link 22 ซึ่งทันสมัยและดีมาก กองทัพอากาศก็ผลักดันมาตรฐานของตัวเองที่พัฒนาร่วมกับสวีเดนคือ Link T
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พลอยอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่การที่แต่ละเหล่าทัพใช้ภาษา หรือ Data Link คนละตัวกันเนี่ย มันดูไม่น่าจะใช่เรื่องดีหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่แค่ไม่ดีครับพลอย มันคือหายนะในเชิงยุทธการ มันหมายความว่าเรือฟริเกตลำใหม่ของกองทัพเรือที่ใช้ Link 22 อาจไม่สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ให้เครื่องบินกริปเป้นของกองทัพอากาศที่ใช้ Link T ได้โดยตรงได้เลยนะครับ
อะไรนะคะ จริงดิ
จริงครับ มันเหมือนทีมฟุตบอลที่กองหลังใช้ภาษาสเปน กองกลางใช้ภาษาเยอรมัน ส่วนกองหน้าใช้ภาษาไทย กว่าจะตะโกนแปลภาษาส่งซิกให้กันได้ ฝ่ายตรงข้ามคงยิงประตูไปแล้ว ความล่าช้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีในสนามรบ คือความเป็นความตายครับ
นี่มันเรื่องตลกร้ายชัดๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังว่าไงคะ การที่เรามีสามเหล่าทัพ แต่ใช้ระบบสื่อสารคนละตัว ที่คุยกันโดยตรงไม่ได้เนี่ย มันสมเหตุสมผลไหมคะ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ อยากเห็นดราม่า โอเคค่ะพี่เอก พอรู้ปัญหาแล้วก็ยิ่งสงสัยหนักกว่าเดิมทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่ทุ่มงบประมาณสร้างสมองกลางอันเดียวกันให้มันจบๆไปเลย เงินไปไหนหมด
ตามรอยงบประมาณเป็นเรื่องที่สนุกเสมอครับ เมื่อเราดูเอกสารงบประมาณปี 2569 ของกระทรวงกลาโหม 200,000 กว่าล้านบาท เราจะเห็นโครงการจัดหาเรือฟริเกต โครงการเสริมสร้างยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก กองทัพเรือ เป็นโครงการใหญ่ ๆ ทั้งนั้น
แล้วโครงการพัฒนาระบบเครือข่ายเหรอคะ
หาไม่เจอครับ ไม่มีรายการงบประมาณก้อนใหญ่ ๆ ที่ระบุชัดเจนว่า โครงการพัฒนา C4ISR ร่วม 3 เหล่าทัพ หรือโครงการวางโครงสร้างพื้นฐาน Data Link แห่งชาติแบบโปร่งใส มันอาจจะถูกซ่อนไว้ในงบจัดซื้อแพลตฟอร์มเป็นส่วนเล็ก ๆ แต่ไม่มีโครงการหลักที่เป็นรูปธรรม
มันคือวงจรอุบาทของการจัดซื้อใช่ไหมคะ ที่ฟลอยเคยอ่านในรายงานของพี่เอก
ใช่ครับ วงจรมันเป็นแบบนี้ 1. ผู้มีอำนาจไม่เข้าใจความสำคัญของ C4ISR ที่เป็นนามธรรม เลยอนุมัติงบให้กล้ามเนื้อที่มองเห็นได้ง่ายกว่า เช่นรถถัง เพื่อจะได้มีผลงานไปโชว์ 2. เหล่าทัพได้กล้ามเนื้อมา แต่สมองที่เป็นเครือข่ายพื้นฐานไม่ได้รับการพัฒนา 3. ยุทโธปกรณ์ใหม่เลยแสดงศักยภาพได้ไม่เต็มที่ เกิดความไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็วนกลับไปข้อ 1 โดยอ้างว่าที่มันยังไม่ดีพอ เพราะว่าเราต้องซื้อของที่ใหม่กว่า หรือว่าเยอะกว่านี้อีก แทนที่จะกลับไปแก้ที่รากฐานคือ เครือข่าย
ฟังแล้วปวดหัวเลยค่ะ เหมือนบ้านประปารั่ว แต่เราแก้ปัญหาด้วยการซื้อถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่เคยคิดจะซ่อมอุดรอยรั่วเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และเงินภาษีของเราก็ไหลไปกับวงจรนี้ทุกปี
แล้วในโลกยุคนี้ที่เคารพกันด้วยสงครามไซเบอร์ การมีสมองที่กระจัดกระจาย แล้วอาจจะเปราะบางแบบนี้มันเสี่ยงแค่ไหนคะ
เสี่ยงที่สุดครับ มันคือจุดอ่อนที่สุดของกองทัพเลย พลอยรู้ไหมครับว่า กระสุนนัดแรกในสงครามสมัยใหม่ มันไม่ได้ถูกยิงจากปืน
แต่มันถูกยิงในโลกไซเบอร์
ถูกต้องครับ ศัตรูที่ฉลาดจะไม่พยายามจมเรือ หรือยิงเครื่องบินเราก่อน แต่เขาจะใช้การโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อเจาะสมองของเราก่อนทำให้ศูนย์บัญชาการเป็นอัมพาตขโมยแผนรบ หรือที่เลวร้ายที่สุดคือการบิดเบือนข้อมูล ส่งภาพสนามรบปลอมๆมาให้เราดูทำให้ผู้บัญชาการตัดสินใจผิดพลาด จนนำไปสู่หายนะได้ทันที ถ้าทำสำเร็จ ยุทโธปกรณ์แสนล้านของเราก็จะเป็นอัมพาตทันทีโดยที่เขาไม่ต้องยิงกระสุนจริงแม้แต่นัดเดียว
บทเรียนจากต่างประเทศมีไหมคะ อย่างสงครามยูเครน หรืออย่างจีนที่เขาพัฒนาเร็วมาก
มีบทเรียนที่ชัดเจนมากครับ ยูเครนแสดงให้เห็นถึงพลังของนวัตกรรมแบบล่างขึ้นบน เขาใช้เทคโนโลยีราคาถูก อย่างโดรน และอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink สร้างเครือข่ายที่คล่องตัวและทนทาน ส่วนจีนมองว่า C4ISR คือจุดศูนย์ถ่วงของสงคราม ยุทธศาสตร์ของเขาคือเปิดฉากสงครามด้วยการถล่มระบบ C4ISR ของศัตรูก่อนเลย ซึ่งยุทธศาสตร์ของจีนถูกออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากจุดอ่อน แบบที่กองทัพไทยมีอยู่เป๊ะๆเลยครับ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนเราเปิดจุดอ่อนของเขาให้เห็นเต็มๆ
เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากทั้งสองทางครับ ต้องมีการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์แบบบนลงล่าง เพื่อสร้างเครือข่ายแห่งชาติที่เป็นเอกภาพ และส่งเสริมนวัตกรรมแบบล่างขึ้นบน ให้หน่วยเล็กๆ สามารถใช้เทคโนโลยีราคาถูกได้ด้วย การพึ่งพาแต่แพลตฟอร์มราคาแพงที่นำเข้าอย่างเดียว คือสูตรสำเร็จของความล้มเหลว
สรุปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เราทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างกองทัพที่มีกล้ามเนื้อระดับโลก แต่สมองและระบบประสาทที่จะเชื่อมต่อกล้ามเนื้อเหล่านั้น กลับกระจัดกระจาย ไม่เป็นเอกภาพพูดกันคนละภาษา เหมือนเรากำลังสร้างซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งมาก แต่ส่งเขาลงสนามรบทั้งที่ยังตาบอด หูหนวก และสั่งให้แขนขาขยับพร้อมกันไม่ได้ แบบนี้ใช่ไหมคะพี่เอก
เป็นบทสรุปที่ถูกต้องและเจ็บปวดมากครับพลอย ทางแก้มีครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับ C4ISR ให้เป็นวาระแห่งชาติ จัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างเครือข่ายที่เป็นเอกภาพอย่างโปร่งใส และเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรให้พร้อมรับเทคโนโลยี แต่คำถามคือ เราจะเริ่มทำมันอย่างจริงจังเมื่อไหร่
นั่นสิฮะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะคิดว่ายังไง เราควรจะซื้อกล้ามเนื้อต่อไปเรื่อยๆ หรือถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดแล้วหันมาลงทุนกับสมองอย่างจริงจัง งบประมาณกลาโหมควรถูกจัดสรรแบบไหน ถึงจะคุ้มค่าภาษีของเราที่สุด หรือทั้งหมดที่พี่เอกพูดมา เป็นแค่เรื่องเพ้อฝันทำจริงไม่ได้หรอก คอมเมนต์ถกเถียงกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะนี่คือเงินภาษีของเราทุกคนสำหรับวันนี้พลอยกับพี่เอกต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ